สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวและก็แอดเตอร์ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ แอดก็จะมาทำการลงน้ำนะทุกคนร้อนแบบนี้นะคะ มาช้อนกุ้งค่ะ เราจะลงน้ำกันนะคะ ทุกคนวันนี้ เดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้เยอะหรือเปล่า ไปกันเลย
เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ จะหมานหรือไม่นะครับ
ไม่หมานเลย
ไม่หมานเลยเหรอ
ใช่ วันนี้ทำไมเป็นไรไม่รู้นะไม่หมานเลย เหมือนมีคนมาช้อนก่อนแล้วหรือเปล่า ดูดิ
ไม่มีเลย
มีอยู่สองตัว
ไหนโอ้ตัวอ้วนเลย
เนี่ย อ้วนแต่ว่าดูดิมันมีแค่สองตัว
โอ้ นี่นะครับเราก็จะหาเลาะตะลิ่งไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่แล้ว นี่
โอ้ โอ้ ครั้งละ4-5 ตัว6 ตัว
ใช่หมานอยู่เด้อพี่น้อง นี่นะคะ ไปค่ะแล้วก็ไปต่อยาวๆ ไปผมไหม
ลาดมางูเตย ไหน
นี่4-5 ตัว มาแค่ตักรึบแป๊บเดียวเองเมื่อกี้
เราเตรียมสบู่มาอาบน้ำให้น้องหมาด้วยนะ อ๋อ
โอ้ย
เอามาเลี้ยง
ปลาลูกคอก นี่ถือว่าโอเคมากเลยนะ เห็นไหม
ตัวเล็ก
แต่ตัวเล็ก นี่
โอ้ตัวเล็กกระยามัน
อุ้ยได้เด้อตัวเล็กก็ได้พุ่น แวบแวบแวบ
10-20 กว่าตัว
นี่ข้างล่างอีก ยุบยับยุบยับนะคะใส่ยางเลย
มีสบู่ด้วย
สบู่อาบน้ำให้น้องหมา
โอ้ ตรงนี้แหละที่เราคุ้นเคยนะครับ
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะทุกคน มา
หมายนี้หมายเด็ดนะครับปิงก็เยอะ ครั้งก่อนโดนปิงก็ตรงนี้แหละครับ ฮึบ
อุ้ย
โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังได้อยู่นะ
ไปฟ้าซ่อนมันสิไปทั้งเงิน กวนนำมันแล้ว
ตรงนี้มีปิงด้วยนะ
ไม่ไปเอารถมาหรอมา
นี่ครับเราพูดถึงมาสั่ง
เดี๋ยวเรามาแอบดูของ นิกกันบ้างนะครับ ป๊าด ฝีมือสุดยอด โอ้เตะต่อเลยทุกคน โอ้
มาคอย ตัวใหญ่อยู่ได้
โอ้ โอ้ยแถวห้าไม้เนาะป้าตัวใหญ่เลย
นี่
ป๊าด มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ใช่
ไซส์จัมโบ้
ใส่จัมโบ้
กรอบกรอบมึงดูกรอบมึงดู
มันบ่ เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือกุ้งทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ส่วนตัวนี้นะ ท้องแก่แล้วปล่อยค่ะทุกคน เราเลือกเอานะ นี่ เดี๋ยวมันกรอบบะเบิดไหม ยังไง
ยอด
สุดยอดเดี๋ยวต้องลองอีกตรงนี้ ขึ้นมานี่นะคะ
อันนี้มันกุ้ง
มันกุ้ง <laughs> ไปลองอีกนะ พอเราช้อนกุ้งเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำภารกิจต่อกันค่ะทุกคน นี่เราได้หัวมันมาด้วยนะคะ วันนี้ มันแก้วของคุณน้านะคะ
สวยมาก
สวยไหมอุ้ยเจอแล้วค่ะเป้าหมายของเราทุกคน ปาด
นี่ไง
หน่อไม้นะคะ หน่อไม้นะทุกคน ไปค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูหน่อไม้กัน นี่นะคะทุกคนหน่อไม้ เราช้อนกุ้งเราก็เลยเจอนะคะ หน่อไม้ริมฝั่ง ป้าสวยแท้ อ่อนๆเลยค่ะทุกคน ป้าดเนี่ย
นี่ฮะ
สวยๆเลย
ฉันจะเอา
ใช่ ไหนมีอีกไหม
นี่
โอ้มีตรงนี้อีกทุกคน หน่อไม้ฤดูนี้นะคะหากินยากนะคะ
อยากแห้ง
ได้แล้วสองหน่อแล้วก็อีกหน่อหนึ่งตรงนี้นะคะเดี๋ยวแอดออกก่อนนี่
เออ อ๋อ
เรียบร้อย ได้แล้วนี่ค่ะทุกคนหน่อไม้ ว้าว ได้อีกหนึ่งหน่อนะคะป้าสวยๆเลยค่ะ เรามาเจออีกแล้วนะคะทุกคน หน่อไม้ เห็นไหมคะ นี่หน่อไม้ตรงนั้น มันอยู่ใกล้น้ำ ยาวๆเลย เดี๋ยวให้แอดเตอร์หักออกมานะคะ
บ้องเลยนอนนะไก่ น้องไก่นอน แหวนเลย
แมน
เนี่ย
ไหน ว้าวใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน
สวยมาก
มีอีกบ่มีหน่องมันบ่
บอ
บ่มีเนาะ
นี่
ไปค่ะเดี๋ยวเราหากันต่อค่ะพอเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็เจอหน่อไม้อีกแล้วค่ะทุกคน ปาด
หายากนิดหน่อย
<laughs> ต้องปีนไปเอานะ เดี๋ยวเรามาดู หน่อไม้ของเรากันนะคะ ป้าได้แกงหนึ่ง สวยๆเลย สวยๆเลยค่ะทุกคน ดูหน่อไม้ของเรานะคะได้แกงหนึ่งพอดีค่ะนี่
เก็บยานางกลับบ้านด้วย
ใช่ เรามาเจอผลไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดนะคะนั่นก็คือมะหาดหวานค่ะทุกคนดู นี่ เต็มเลย
โอ้ มันสุกนานแล้วนี่
เรายังไม่ได้ขึ้นไปดูต้นนั้นของเราเลยเนาะ แต่มันกินไม่ได้แล้วมันต้องแบบว่าว้ายเหลืองเต็มเลยทุกคน ลงมาแล้วค่ะทุกคน อุ๊ยมันสุกแล้วเธอ
สุกพอดี
ใช่
เป็นไง
เดี๋ยวจะลองชิมดูมันต้องสุกเนี่ยมันต้องเหลืองตรงนี้อ้าย เนื้อข้างใน
คนละครึ่ง
เหมือนขนุนเลยอ่ะ
ชน
เหมือนขนุนเลย
เฉียบ
ชิม เฮ้ยกลิ่นแบบ เฮ้ยอร่อยจริงว่ะ
อร่อยมากเลย เนี่ย มันจะเหมือนขนุนเนี่ยข้างใน
นี่ มันต้องวิธีนี้นะคะทุกคน ว้าวได้แล้วอึ๊บ นี่ค่ะทุกคนมันต้องได้สอยเอานะคะ มหาดค่ะ
นี่นะตอนนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย ลูกดิบด้วยลูกสุกด้วย หวานมาก เป็นหวานอมเปรี้ยวนะครับต้นนี้แต่ ต้นที่อยู่หลังก้อนหินใหญ่อะ
ต้นที่อยู่ไร่สวนเราหวานนะนี่ค่ะทุกคนเราได้มาหาแล้ว
หวานเลย ไป
ไปเราไปฝากเด็กๆกันค่ะ
ว้าว
ว้า ว
อะไรนั่น
ว้าวอะไรอะไรเดี๋ยว
โอ้ยอะไรหมักหาด
มาหาดเดี๋ยวป้าหาลูกโตๆให้
โอ้ยหมักหาด หมักหาด
ไหนลูกโตๆอยู่ไหน
ออกอมเปรี้ยวหวาน
นี่อันน้อยๆเนี่ยขึ้นเทิงๆนี่
อืม
อันเทิง ว้าว
นี่ลูกนี้
อ้ำเร็ว
อืม
ลูกนี้
อ้าวพุ่นพุ่นนะไปแล้วพุ่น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 อ้าวทิ้ง
อะลอง อะลอง กัด นี
เปรี้ยวห่วาน
เปรี้ยวหวาน อ่ะลูกนี้อันนี้ลูกนี้ยังไม่สุกมากอาจจะเปรี้ยว
เอาลูกสุกๆ
นี่ต้องลูกสุกๆแบบนี้
เด็กจะไม่โกหกนะ
เด็กจะไม่โกหกอ่ะ
อ้ำ
ลองลูกนี้
อืม
เปรี้ยวนี่ลองดูข้างใน
หวานลูกนี้หวาน
หวาน
ว้าวอ้ำ
อ้าวหวาน หวาน อ่ะน้องออมน้องออมลอง
บางต้นก็สมบางต้นก็หวาน
น้องออมลอง อ่ะคุณพ่อกินให้ดูหน่อย
หวานหรือเปรี้ยว
หวาน
หวานเหรอ
หวานอมเปรี้ยวครับตอนนี้
หวานอมเปรี้ยวอร่อย อร่อย
แต่เด็กอาจจะไม่ชอบ มันคล้ายๆน้อยหนาด้วยนะ
รสชาติเป็นเอกลักษณ์ของมันนั่นแหละ
อร่อย
ผลไม้ป่าครับอยู่ทางภูอย่างนี้แหละ ผลไม้ป่า
นี่ครับ
ค่ะก็เด็กๆนะคะอาจจะยังไม่ชอบรสชาตินะคะเพราะมันจะเปรี้ยวนะคะอมเปรี้ยวอมหวานเนาะเด็กๆก็ชอบหวานเลยเดี๋ยวเราไปเอามาหาต้นที่มันหวานนะคะมาให้น้องๆกินเนาะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะไอ้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอวิวและก็ไอเต๋อด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย